ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดโกรกกรากนะครับอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาครก็ วันนี้ก็ดูผู้คนบางตาเพราะว่าเป็นวันธรรมดา เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์มาคงจะไม่ไหวคงจะมาถ่าย คลิปค่อนข้างยากนิดหนึ่งก็คือ สำหรับวัดโกรกกรากเนี่ยก็คือเท่าที่อ่านประวัติศึกษาประวัติมาเนี่ยน่าจะสร้างประมาณ ต้นกรุงรัตนโกสินทร์ก็ประมาณปี 2375 นะครับ ก็สร้างโดยพวกชาวจีนพ้นทะเลที่อพยพเข้ามาอยู่ในเมืองไทย เพราะแถวนี้ก็จะใกล้ๆกับบ้านท่าจีนก็ บริเวณนี้ก็มีคนจีนพ้นทะเลที่มาอาศัยอยู่ค่อนข้างมาก นะครับ ก็ประมาณนั้น เพียงแต่ว่าไอ้คำว่าโกกากเนี่ยมันน่าจะมาจากคำว่า คืออาจจะมีชาวจีนคนหนึ่งก็ชื่อ เจ๊กักนะครับเขาก็แบ่งเป็นก๊กเป็นเหล่าเป็นอ้างยี่เขาเรียกก๊กเจ๊กักใช่ไหม ฉะนั้น วัดนี่ก็ อาจจะเมื่อก่อนอาจจะชื่อว่าวัดก๊ก กักอะไรอย่างเงี้ย พอมันนานเข้านานเข้ามันก็เพี้ยนมาเป็นโกกากอะไรเงี้ยฮะอันนั้นก็เป็นที่ไปที่มาที่ว่าไอ้โกกากนะครับ ส่วนหลวงพ่อปู่เนี่ยเป็นพุทธรูปเนี่ยเข้าใจว่าคงจะเป็นแบบทรายแดงนะไม่ใช่ศิลาแลง ก็อัญเชิญมาจากวัดร้างแห่งหนึ่งชื่อว่าวัดสะเดาก็คือ สมัยน่าจะเป็นช่วงรัชกาลที่5แหละนะครับ ก็มีชาวรามัญ2คน นะครับ อัญเชิญพุทธรูป2องค์ องค์หนึ่งก็เป็นรูปสำริดองค์หนึ่งก็เป็นแบบ ศิลาแลงหรือว่าหินทรายแดงผมว่าหินทรายแดงนะ อัญเชิญมาทีนี้ก็ล่องเรือมาเรื่อยๆมาเกิดพายุฝนอะไรต่างๆเขาก็มาพักที่ วัดโกกากนี้ ก็คือพอพายุฝนตกหนักฝนชะเนี่ยเขาก็ เอาพุทธรูปหินทรายแดงเนี่ยยกขึ้นมาไว้ที่วัด เพื่อจะหลบฝนเมื่อไม่ให้น้ำมันซ้ออะไรประมาณนี้ ทีนี้เนี่ย พอจะเอาลงเรือกลับทีนี้ยกไม่ได้แล้วก็คือมันหนัก ก็กลายเป็นว่า เอ๊ะเขาก็หมายใจว่า หลวงพ่อปู่เนี่ย อาจจะปรารถนาที่จะประดิษฐานอยู่ที่วัดโกกากนี้ อันนี้ก็เป็นที่ไปที่มาของ ว่าหลวงพ่อปู่เนี่ยมาได้ยังไงนะครับ ส่วนเรื่องของการใส่แว่นนี่ก็คือมันก็มี อยู่ช่วงหนึ่งก็เกิดโรคระบาดพวกตาแดงอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้เขาก็มีประวัติบอกเหมือนกันว่า ก็คือเกิดโรคตาแดงมากชาวบ้านเขาก็มาบนบานศาลกล่าว แล้วก็มันหาย หายนี่ก็เอาทองมาปิดที่ดวงตาทีนี้หลวงปู่กลับท่านก็ เห็นว่ามันไม่ค่อยงามท่านก็เลยเอาแว่นมาใส่ให้เพื่อไม่ให้ชาวบ้านเนี่ยเอาทองมาปิดที่พระเนตรนะฮะ อันนั้นก็เป็นที่ไปที่มาของการ หลวงปู่ทำไมถึงใส่แว่น เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ อุโบสถเลยกัน ก็ผมอยู่หน้าอุโบสถของ หลวงพ่อปู่นะฮะ อยู่ด้านหน้าก็จะมีพุทธรูปอยู่ก็ ไม่แน่ใจว่าเป็นรูปจำลองของหลวงพ่อหรือเปล่า โอเควันนี้มาวันธรรมดาคนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ นี้เราจะเข้าไปดูที่หลวงพ่อปู่เลยว่า จะเป็นพุทธรูปลักษณะยังไง ก็คือดูรอบๆนี้ก็ ตอนนี้ก็มีคนก็กำลังปิดทอง อยู่ลักษณะนี้น่าจะเป็น พระแบบอยุธยา แบบปิดทองรุ่น3นะครับ พระก็แบบลีๆนิดนึง นะครับใส่แว่นนี่ก็คือที่มาใส่แว่นนี่คือเหมือนกับว่าคนเขาก็ไป บนบานศาลกล่าวเรื่องเป็นโรคตาแดงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หาย ทีนี้คนก็เลยแบบปิดทองกันที่พระเนตรทีนี้หลวงปู่ก่ำท่านก็บอกมันไม่ค่อยเหมาะสมก็เลยเอาแว่นมาใส่เพื่อป้องกันไม่ให้ชาวบ้านเนี่ย ทองปิดที่พระเนตรของพระพุทธรูปนะครับ จะเป็นทองรุ่น3แน่นอน ที่บอกว่าเป็นศิลาแลงผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นแบบหินทรายแดง ก็อัญเชิญมาจากวัดช่องสะเดา ก็ดูแล้วองค์หน้าตักก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ คือบางคนอาจจะไม่เข้าใจเอ๊ะมันไม่สมควรนะว่าจะเอาแว่นเว่นอะไรมาใส่พุทธรูป ส่วนด้านข้างๆตรงนี้ก็จะมีพุทธรูปที่เป็น พระสาวกอยู่ ก็น่าจะเป็น ช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้นเราเนี่ยฮะ ตรงนี้ก็จะมี พวก บายสีอะไรเงี้ยสวยงามมากเลย ส่วนทางด้านขวานี้ก็จะมีพุทธรูปอยู่เหมือนกันซ้ายขวา ตรงนี้ก็จะมีภาพ ของหลวงพ่อปู่นะครับ มีภาพเดิมอันนี้ก็จะเป็น ภาพพวกการ แห่เรือ เมื่อปี62นะครับอันนี้ก็ มีแว่นให้ด้วย สงสัยพวกมาแก้บนแน่เลย อยู่ตอนนี้ก็มีคนมา ก็เรียกว่าเซียมซี ไม่รู้ว่าขออะไรก็ส่วนใหญ่ก็โชคลาภสุขภาพอะไรพวกนี้นะครับมันก็คงไม่พ้นเรื่องพวกนี้ไม่รู้ขอหวยได้ด้วยหรือเปล่า ส่วนภายในอุโบสถ หลังเดิมตรงนี้ก็เป็นเหมือนจะเป็นไม้สัก ทรงเรือนไทยฝาพระกล ลายลูกฟัก นะครับ ก็สวยงามมากครับดูแล้วก็ ร่มรื่นดีแล้วก็มีการแกะสลักไม้ตรงนี้ก็จะมี ตอนนี้ก็เหมือนตั้งกองกฐินอะไรประมาณเนี้ยครับ โอเคตรงนี้ก็จะมีประวัติ วัดด้วยนะครับ ให้อ่านแต่อยู่สูงไปนิดนึงมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ก็เสร็จจากอุโบสถเดี๋ยวผมจะไปดูบริเวณรอบๆ ตอนนี้เขาก็กำลังสร้างอุโบสถหลังใหม่ซึ่งครอบทับอุโบสถหลังเก่าก็ใหญ่โตมโหฬารในนี้ก็จะมี เหมือนเป็น ของที่ระลึกนะฮะ เป็นรูปภาพ นะครับภาพนี้500ภาพหลวงปู่กลับนี้ก็ปี2510 100อันนี้ก็มีพระบูชาก็มีแว่นให้ด้วย คือก็ดูแปลกๆดีเหมือนกัน เป็นพระพุทธรูปแล้วใส่แว่นนี่ก็อันนี้ก็จะเป็นพวกพระเครื่อง มีหลากหลายราคา ไม่แน่ใจว่าปีไหนบ้างแต่รุ่นแรกนี่ก็น่าจะเป็นแสนละมั้ง อันนี้องค์นี้2,000ไม่รู้ ก็ดูตรงนี้ก็จะมีร่วม ทอดผ้าป่า ตรงนี้ก็จะมีเป็นเรือตะเกไม้โอ้โห ดูเข้าท่าแบบเหมือนจำลองการแห่ หลวงพ่อปู่ลงเรือคล้ายๆหลวงพ่อโตวัดบางพลี ตรงนี้ก็จะ เหมือนกับเป็นช่อฟ้าใหม่อ่ะผมว่านะนี่จะเป็นลูกนิมิต ที่จะเหมือนกับว่า อาจจะเตรียมเอาไว้สำหรับ อุโบสถหลังใหม่ตรงนี้เลยสำหรับ วัดโกรกกรากนี่ก็เป็นวัดที่ มีหลวงพ่อปู่นะครับเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นวัดที่ ผู้คน นับถือมากมีคนเข้ามาเที่ยวชมมากโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์นี่คนเยอะมากเลย นะครับก็ว่างๆใครเข้ามาก็ลองมาบนบานศาลกล่าวนะครับก็ เป็นโรคตาแดงก็ลองมาดูว่าบนบานอาจจะหายนะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะแต่หายจริงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจหายดีไปหาหมอดีกว่าครับผม